คนนี้คงไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลหรอกนะทางด้านของแดนนี่เมอร์ฟี่ครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลชมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางเนื้อหอมของไบรตันว่าเป็นนักเตะที่ดีแต่ไม่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับ เราต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการเสริมนักเตะในตำแหน่งกองกลางในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากทีมถอนตัวจากการแย่งลายเซ็นของจูดเบลลิงแฮมไปแล้วเนื่องจากว่าแพงเกินไปทำให้ชื่อของแม็กอลิสเตอร์ครับอยู่ในลำดับต้นๆที่จะดึงมาร่วมทีมแต่ว่ายังไงก็ตามในมุมมองของแดนนี่เมอร์ฟี่ครับบอกว่าลิเวอร์พูลต้องการผู้เล่นแดนกลางที่จะวิ่งช่วยทีมมากกว่าหากว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเล่นในแนวทางที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่นะครับ มาฟังสิ่งที่แดนนี่เมอร์ฟี่ได้พูดในทอล์กสปอร์ตเขาบอกว่าคุณจะต้องจ่ายหกสิบล้านปอนด์เป็นค่าตัวของแม็กอลิสเตอร์เป็นผมจะไม่ทำแบบนั้นผมไม่คิดว่าแม็กอลิสเตอร์คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการเลยผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์ใหม่สองหรือสามคนแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะผมชอบเขามากเลยเทคนิคเยี่ยมนักเตะที่ฉลาดแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์ที่วิ่งเยอะถ้าเจอร์เก้นคล็อปยังเล่นในแนวทางนี้ต่อไปออกเล็กแชมเบอร์เลนจะไปเจมิลเนอร์จะไปเกตาจะไปเมสันเมาส์จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเพราะว่าเขาเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าตัวแบบโง่ๆให้กับเมสันเมาส์เลยอันนี้คือสิ่งที่แดนนี่เมอร์ฟี่ให้สัมภาษณ์บอกว่าแม็กอลิสเตอร์ไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของเจเก้นคล็อปว่าจังสั้นเลยนะครับ คุณต้องไปหามิดฟิลด์ที่วิ่งเยอะกว่าถ้าจะเล่นสไตล์เจเก้นคล็อปนะครับโอ้โหไม่เหมาะกับสไตล์ลิเวอร์พูลว่าจังสั้นทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของแม็กอลิสเตอร์ที่จะมาลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปห้ารุ่นจัดไปยาวๆเลย